1 วัน 4 คาเฟ่กับ 4 ชุด เป็นทริปสำหรับการสต็อกรูปนะคะ ใช้เวลา 1 วันลงรูปได้ 1 เดือน
ปริดอะไรวะ
เหนื่อยมาก เอาจริงปะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นับอยู่ที่หัวหินนะคะ คลิปนี้มาทะเลอีกแล้วแต่ว่ามาใกล้ๆ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะไป cafe hopping กันค่ะ วันนี้เดี๋ยวนับจะพาทุกคนไปคาเฟ่4ที่กับ 4 ชุด แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมาดูคุณจิก่อนเขาทำอะไรอยู่
พอดีเจ็บขาครับ
เขากำลังพยายามตัดที่แปะนมของนับเป็นคล้ายๆเทปนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเหมาะสำหรับชุดที่แบบเว้าลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะดันเขาออกมาเพื่อมันเป็นการ support หน้าอกของเรานะคะ เป็นหน้าที่เขา
ทุกคนอยากรู้เปล่าว่ามันแปะมาแล้วเป็นไงที่จะได้แปะให้ดู
มาถือกล้อง
เราจะยอมเสีย1ชิ้นเพื่อนมของเรา เดี๋ยวดูดึงดูดึง
ว้า
ดึงไป
ทำอะไรกันวะเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันคือการแบบแปะฝั่งหนึ่งทับไปแล้วก็ ดึงมา
ดึงมาเร็ว
ดึงเนื้อนมมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาแปะเงี้ยเพื่อให้แบบดันมานะคะ
โอ้
มันสามารถแบบแปะรอบตัวได้เลย เราจะดึงแบบไหนหรือแบบแปะทรงไหนคือได้ทั้งหมดเอาเป็นว่า
คือเอาง่ายๆอะนะ
ไม่ต้องพูดเยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปไม่
เอาง่ายๆอะนะ
เดี๋ยวไปคาเฟ่กันแต่ว่าอันดับแรก
เอาง่ายๆเอ้ยอยากพูดอะ
ไปแปะนมแล้ว แปะเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน คือวันนี้นับอ่ะจะสต็อกรูปเป็นคลิปสำหรับการสต็อกรูปนะคะ อันนี้เป็นชีวิตปกติของนับอยู่แล้วที่เวลาเราไปคาเฟ่อะเราจะต้องเอาชุดไปเปลี่ยนเพื่อที่ว่าเราจะได้ลงรูปใน IG แล้วชุดมันไม่ค่อยซ้ำซึ่งเวลาที่นับมาทะเลอะปกติแล้วอะนับจะชอบที่จะใส่ชุดว่ายน้ำออกไปข้างนอกเลยทุกคน คือเป็นคนที่ไม่ได้แต่งตัวแบบเสื้อยืดหรือเสื้อสายเดี่ยวแล้วกางเกงออกไปแต่ว่าจะชอบใส่แบบเนี้ยเป็นชุดแบบ one piece หรือว่า two piece แล้วก็มีเสื้อคลุม แต่ทริปเนี้ยนับเลือกเป็น one piece ทั้งหมดนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ใส่กับกางเกงยีนหรือกางเกงขาสั้นแล้วก็ออกไปได้เลยอายุถือกล้องซิก็จะเป็นชุดแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะใส่กางเกงขาสั้นลงไป เพื่อที่ว่ามันจะได้สบายแล้วออกไปอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นทะเลมากขึ้นที่มันดูน่าสนใจมากขึ้น แล้ววันนี้นับก็เอาชุดจาก Gentle Woman มานะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งมีคอลเลกชันใหม่ที่นับเลือกแบรนด์เนี้ยเพราะว่านับสามารถใส่ได้ทุกคนคือบางชุดที่เวลานับซื้อจาก IG อ่ะไซส์ S อ่ะมันก็ใส่ไม่ได้แล้วเว้ย แต่ว่า Gentle อ่ะเขามีตั้งแต่ไซส์ S ที่นับสามารถใส่ได้นับก็เลยเลือก Gentle มาทั้งหมดของทริปนี้เลยนะคะอ่ะไปดูกันว่ามีชุดอะไรบ้าง
ไป
ชุดหนึ่ง
อ๋อจบแล้วเหรอ
ผ่านไป ชุดแรกก็คือจะเป็น one piece ที่แบบมีความสีหวานๆ ซึ่งนับอะเลือกมาแล้วว่าจะไปกับคาเฟ่ไหนก็คือมีการ plan มาแล้วว่าคาเฟ่ไหนเหมาะกับชุดไหน
I do better things with my time than trying to make you jealous. Why can't we move on with our lives? You say that I go out to get you off my mind. We've been done for a while now.
ตอนนี้นะคะนับกำลังรอถ่ายรูปตรงจุดไคลแม็กซ์ก็คือเป็นจุดที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันนะคะ ก็คือมันจะมีแค่จุดเดียวเป็นกระจกใสๆก็คือต้องรอต่อแถว ถ้าสมมติว่าอยากจะถ่ายกับตรงนี้ ถ้าวันไหนบังเอิญคนมาเยอะอะไรเงี้ยก็คือต้องรอนิดนึงตอนนี้นับรออยู่นะคะ มาทะเลไม่เจียมเลยว่าผมมันจะเป็นอย่างไรนับพาไปทุกที่แบบไวๆ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ มันคือการสต็อกรูป เราก็จะเก็บรูปแต่ละที่ที่เราคิดว่าสวย อย่างเมื่อกี้ก็จะมีประมาณ2จุด แล้วก็เก็บรูปมูดไว้นะคะ
มีทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับคาเฟ่นี้นะ ก็คือซ้อมโพสมาก่อนจากที่บ้าน
ซ้อมโพสเพราะว่าคนเยอะ
คนต่อคิวคือกดดันมาก
คน ต่อคิว โอเคปะเราไปอีกที่หนึ่งต่อกันค่ะ ยูเรกานะคะ คาเฟ่ก็จะเป็นแบบติดทะเลลมแรงมาก จริงๆแล้วที่เนี่ยจะเหมือนกับ Away by a day ก็คือเขาจะมีรถบ้านนับถามพี่เขามาแล้วว่าไปถ่ายรูปได้ไหมเพราะว่านับเห็นหลายคนไปถ่ายรูปแต่ว่าเขาบอกว่าตอนนี้มีคนมาเช็คอินก็คือไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายรูปก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงต้นไม้ต้นใหญ่นี้แทนนะคะแอบทำ research มาแล้วว่าต้นไม้ต้นเนี้ยน่ารักมาก นับไปขออนุญาตพี่เขามานะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นว่า ตรงเนี้ยรถบ้านมันเป็นยังไงคือทุกคนดูอันเนี้ยรถบ้าน อันเนี้ยทะเล คือใกล้กันมาก เราทำเวลาได้ดีมากนะคะทุกคนที่ละประมาณครึ่งชั่วโมง
เออคือเราพยายามอยากจะเก็บให้มันครบในหนึ่งวันเลยอะใส่แมสทำไมวะเนี่ย
เปลี่ยนชุดแล้วชุดที่ 3 นะคะ ไปเราไป Memory Cafe ซึ่งไม่ได้ติดทะเลก็เลยเอาเป็นชุดที่แบบว่ามีเสื้อคลุมเรียบร้อยนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยถอดกางเกงเดี๋ยวขอดูก่อนว่าคนเยอะหรือเปล่าอ่ะไป
ไป
ที่เนี่ยจะมีความแบบขาวๆแล้วก็หญ้าดอกหญ้าอย่างนี้ใช่ไหมมันเหมาะกับชุดที่แบบคุมโทน
<laughs> อยู่
จะเลยชุดคุมโทนชุดสีขาวหรือสีครีมสีเบจสีอ่อนๆแต่ว่าในเมื่อ
อืม
วันนี้เรามาธีมแบบสดใสนะก็เลยหยิบแดงแบบอ่ะไปเลยไปแดงให้แดงเลย
อืม โอเคเราจะพาทุกคนไปเดินเล่นที่ทุ่งหญ้านะครับ ไปเลยทุกคน
<laughs> โย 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 ตลกอ่ะ
พาทุกคนไปเดินเล่น
อันนี้ได้อ่ะขออีกทีได้ป่ะพาทุกคนอีกที
ในทุ่งหญ้า อีกทีอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปพาทุกคนไปเดินเล่นในทุ่งหญ้านะครับ
ไป ก็คือสั่งน้ำในนี้นะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีที่นั่งอีกนั่นหมายความว่าคือที่นั่งเขาเยอะมาก ชิลมากที่เนี่ยชิลมาก
ยิ้มใส่เพลงเกาหลีให้ด้วย
ใส่เป็นเกาหลีให้ด้วย
ดึง slow ด้วยดึง slow ที
ดึงสโลว์ด้วย อ่ะความเกาหลี
사랑해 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 천 번을 말해도 모자라.
ยูทำมูดคลิปสวยๆของนับเสีย เล่นตลกอีกแล้วนะ เอ้าถ่ายรูปดิ รออะไรอ่ะ
เออ อ่ะ
แถวๆนี้แหละ
ขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนนะครับ <laughs>
ที่นี่นะคะ work มันมีหลายมุมแต่ว่ามุมแต่ละมุมมันก็จะเหมือนกันอันเนี้ยขึ้นอยู่กับคนหามุมและมันก็จะเป็นดอกหญ้าเป็น feel แบบเกาหลีเกาหลีนิดนึง ที่นี่น่ารักนะ
ละลายหมดแล้ว
บีบแล้ว ต้องกลายเป็นว่าถ้าอยากถ่ายกับไอติมต้องแข่งกับเวลามากเพราะว่าเมื่อกี้กดไปได้ประมาณ10รูปก็คือไม่ไหวแล้วละลายแล้วแล้วก็
ไม่สิบไม่สิบร้อย
<laughs> ไม่ถึงก็เราก็ต้องมาลุ้นเอานะคะว่ารูปที่นางกดเมื่อกี้คือจะโดนชมหรือจะโดนด่า
โคตรสวยที่ถ่ายไว้
โคตรไม่สวย ยังไม่ดีขนาดนั้นเอาจริงๆแล้วอะ
เป็นไง โอ้โหมือจิ
ผู้น่าสงสาร
คือแบบมือโคตรเหนียว
เอากินหล่อนๆดิกินอ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้วจ้ะ
แห้งละ
อย่า
นี่คือชะตากรรมของตากล้องนะครับ
ครบจบในหนึ่งนะคะวันนี้นับเริ่มตอนประมาณ 11:30 จบตอนประมาณตอนนี้กี่โมงแล้วอยู่
3:50
3:50 ใช้เวลาไป4ชั่วโมงเฉลี่ยแล้วที่ละ1ชั่วโมง1ชั่วโมงนี่คือรวมเดินทางแล้วนะโอ้ my god เราทำเวลาได้ดีมากค่ะทุกคนนี่แหละเป็นสไตล์ของการสต็อกรูปเปลี่ยนชุดถ่ายไปหลายๆคาเฟ่ใช้เวลา1วันลงรูปได้1เดือน
เออคือว่า เออใช่
พร้อมกับชุด Gentle Woman นะคะที่มีหลายลายมากคอลเลกชันนี้คือลายเยอะมากแล้วก็แบบเยอะมากเป็นลายปริ้นของตัวเองที่ไม่มีซ้ำใครแน่นอนอันนี้คือเลิศมากก็ใครอยากจะไปซื้อไปช็อปนะคะเขามีตั้งแต่ไซส์เล็กคือนับเป็นผู้หญิงตัวเล็กมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความแบบไซส์ S แล้วจะแบบยังหลวมอยู่นับใส่ได้คือทุกคนใส่ได้อันนี้คือไซส์ S นะคะก็ไปลองช็อปกันดูมีทั้งใน IG มีทั้งในออนไลน์แล้วก็ที่ช็อปก็ได้ถ้าอยากจะไปดูเนื้อผ้าหรือจะไปลองอะไรเงี้ยคือ
อืม
นับอะ confirm ความ styling แล้วก็ความคุณภาพคุณภาพคือทุกอย่างโอเค ปิดคลิป
ปริดปริดอะไรวะ
เหนื่อยมากเอาจริงป่ะโอเคปิดคลิปนะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะไปไหนทำอะไร
ก็ฝากถึงเจ้าของแบรนด์ด้วยนะครับเมื่อไหร่จะมี
เจอกันใหม่
gentleman ครับ
เจนเท่าไหร่นะ
gentleman ไง
โอเค โอเคไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็ subscribe ด้วยนะคะหลังจากนี้เราจะมีคลิปอีกหลายๆคลิป มาอีกเรื่อยๆเลยเพราะว่าบ้านก็ใกล้แล้วนะคะไปค่ะ